สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Light Up Your Life episode ที่ 15 นะครับ วันนี้เรามาพูด capacity อันต่อไปที่อาจารย์จอห์นแม็กซ์เวลล์แชร์ในหนังสือเล่มที่ชื่อว่า No Limits นะครับ หากใครยังไม่ได้ย้อนกลับไปดู capacity ด้านอื่นๆ หรือว่าศักยภาพด้านอื่นๆ ก็ย้อนกลับไปฟังกันได้นะครับ มีหลายอันเลยนะครับ ที่เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเค วันนี้เรามาพูดถึงศักยภาพอันต่อไปเลยก็คือ creative capacity ศักยภาพที่เราจะมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ อาจารย์จอห์นแม็กซ์เวลล์แชร์ว่าศักยภาพในความคิดสร้างสรรค์นั้นจริง ๆ แล้วเป็นความสามารถที่คนคนหนึ่งจะสามารถมองเห็นทางออกแล้วก็ทางเลือกหรือว่า solution อื่น ๆ ได้ในท่ามกลางปัญหาต่างๆนะครับ คราวนี้เราจะทำยังไงล่ะครับ อาจารย์จอห์นแม็กซ์เวลล์แบ่งเป็น 3 อย่างที่เราสามารถทำได้นะครับ ก่อนอื่นเลยคือต้องเริ่มจากความคิดของเราก่อนคือเราต้องเชื่อว่าในทุกๆปัญหานั้นมีคำตอบเสมอ ข้อที่ 2 ก็คือเราต้องเชื่อด้วยว่าแม้แต่เราคิดคำตอบออกนั้น มันไม่ได้มีเพียงแค่คำตอบที่ถูกต้องเสมอเพียงแค่ 1คำตอบ และส่วนที่ 3 ครับก็คือเชื่อว่าทุกอย่างและทุกคนสามารถที่จะพัฒนาได้ หรือสามารถที่จะทำอะไรบางอย่างให้ดีขึ้นได้ตลอดเวลา ว้าว เป็นสิ่งที่น่าคิดมากเลยนะครับ คราวนี้เราลองมามองในมุมของการใช้ชีวิตทำงาน หรือว่าในใช้ชีวิตเรียนของเราเองเนี่ย เราจะเอามา apply อย่างไรได้บ้าง ก่อนอื่นเลยอย่างผมเองผมมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมคิดงานในเชิงความคิดสร้างสรรค์ไม่ค่อยออก แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะต้องใช้ atmosphere หรือใช้บรรยากาศที่เป็นตัว trigger ให้เราสามารถที่จะคิดหรือว่าให้ความคิดเรา flow ได้ ผมไม่แน่ใจว่ามีเพื่อนๆคนไหนเป็นเหมือนผมบ้างนะครับ ถ้าหากว่ามีก็ช่วยคอมเมนต์กันมาไว้ได้เลยนะครับ เราจะได้ดูว่าเรามีเพื่อนที่มีอารมณ์คล้ายๆกัน หรือบางทีเราอาจจะต้องมีเพลงมีอะไรบางอย่างที่เราฟัง เพื่อที่จะปลดปล่อยพลังความคิดสร้างสรรค์ของเรานะครับ อย่างหนึ่งที่ผมเอามาประยุกต์ใช้ก็คือก่อนอื่นเลย เราต้องหาเรียกว่าหา creative space หรือว่า time ของเราว่าเวลาไหนแล้วก็โมเมนต์ไหน หรือบรรยากาศแบบไหนที่จะทำให้เราสามารถที่จะปลดล็อกศักยภาพของเราได้มากที่สุด ซึ่งการทำแบบนี้จริงๆ ก็มีหลากหลายนะครับ บางทีมันอาจจะเป็นเพลง มันอาจจะเป็นเสื้อผ้าที่เราใส่ มันอาจจะเป็นสถานที่ที่เราอยู่ และแม้แต่วิธีการนั่งของเรา คือถ้าเราหาเจอเนี่ย ผมคิดว่าเราก็สามารถที่จะไปถึงจุดนั้นได้สักครึ่งทางแล้วล่ะครับ คราวนี้มาช่วยกันหาว่า เอ๊ะ แล้วฉันจะทำยังไงที่จะปลดล็อกที่เหลือได้ ก็คือพอเราได้ space ได้ที่เราก็อยู่ในสถานะที่ดีแล้ว ก่อนอื่นเลยต้องลงมือทำ ถ้าใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือว่าต้อง attack ปัญหา head on คือสมมติว่าเรามีปัญหาที่อยู่ตรงหน้าเรา เราก็เอาหัวเนี่ยแหละครับ พุ่งชนใส่เลยครับ เราก็ต้องเชื่อมั่นว่าเราสามารถจะแก้ปัญหานั้นได้ สิ่งที่ผมชอบทำมากๆเลยก็คือชอบ research นะครับ ก็คือหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับ ผ่าน Google หรือหาเพื่อนที่เคยเจอปัญหาคล้ายๆเรา แล้วก็ลองปรึกษาหารือ แล้วก็รวมทั้งปรึกษาภรรยา แล้วก็อย่างที่อาจารย์จอห์นแม็กซ์เวลล์บอกนะครับ ในการที่เราเชื่อว่า มีคำตอบสำหรับทุกๆปัญหาเนี่ยพอเราเริ่มฟังคำตอบจากหลายๆคนเนี่ยเราก็จะรู้แล้วเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายๆมุมมองในการที่เราจะแก้ปัญหาของเรานะครับแล้วก็พอเราได้ input มาหลากหลายแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาย่อยเราอาจจะเขียนมันลงมาเป็น list ว่าเฮ้ยจากปัญหาข้อนี้เรามีวิธีการแก้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เราอาจจะเลือกมาสักอย่างแล้วลองทำดูถ้าไม่ work ก็ลองใหม่นะครับผมคิดว่าในการที่เราทำแบบนี้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราฝึกความคิดสร้างสรรค์ของเราไปได้ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับผมเคยแชร์ไว้แล้วว่าจริงๆแล้วความคิดของเราหรือสมองของเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับกล้ามเนื้ออันหนึ่งนะครับดังนั้นถ้าหากว่าเราฝึกมันบ่อยๆมันก็จะแข็งแรงขึ้นดังนั้นถ้าใครอยากที่จะมีความคิดสร้างสรรค์ดีขึ้นเก่งขึ้นแล้วก็อยากที่จะเพิ่มพูนศักยภาพในด้านความคิดสร้างสรรค์ก็ต้องฝึกใช้มันบ่อยๆนะครับพอมันใช้ยิ่งบ่อยมันก็จะยิ่งเก่งขึ้นแล้วเราก็จะยิ่งถนัดแล้วเราก็จะสามารถปลดล็อกศักยภาพของเราได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับก็หวังว่า episode นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวผมจะมี playlist บน Spotify อันนึงที่ผมชอบมากๆที่จะฝากไว้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์และช่วยปลดล็อกศักยภาพครีเอทีฟของเพื่อนๆด้วยเช่นกันนะครับแล้วเจอกันใน episode หน้าสวัสดีครับ